สวัสดีค่ะ พวกเราชีซี่พายจาก CMCafe ค่ะ
ชีซี่พายจาก ซี เอ็ม Cafe ค่ะ
นาวลิ้ม CMCafe ค่ะ
เบบี้ CMCafe ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะค่ายของเรานะคะเพิ่งปรับโครงสร้างค่ายค่ะเพราะว่าอยากจะให้ค่ายของเรานะคะไปแบบ mainstream มากขึ้นค่ะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่วงการไอดอลนะคะแต่อยากจะให้ศิลปินทุกคนในค่ายของเรานะคะเป็นศิลปินจริงๆค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็
ค่ะ ใช่
unit ค่ะทำให้เอ่อ unit เดิมหรือว่ากรุ๊ปเดิมนะคะได้มีการปรับเปลี่ยน member นั่นเองค่ะ
ปรับเปลี่ยนใช่ค่ะตอนนี้พวกเราก็เป็นชีสซี่พายค่ะ มีกันหกคนค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เดบิวต์เลยค่ะ ถ้าซิงเกิลล่าสุดของโครงสร้างค่ายเก่านะคะก็เป็นเพลงของเราขอโทษที่สวยนะคะที่เป็นเพลงเดบิวต์ของเราเองค่ะก็ค่อนข้างสนุกนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็กระแสก็ค่อนข้างดีค่ะ
ใช่ค่ะก็งานเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เริ่มมีการแบบคึกคืนมากขึ้นงานก็กลับเข้ามาใช่หนักหน่วงมากเลยคือตอนนี้ยังปวดขาอยู่เลยค่ะ
ใช่การซ้อมเป็นไง ปวดขาปวดแขนกันอยู่เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะปกตินะคะนาวลิมนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะสบายๆค่ะทั้งแบบการแต่งตัวอยู่บ้านออกมานอกบ้านที่จริงแทบจะไม่ต่างกันเลยถ้าไม่ออกงานค่ะใช่ส่วนใหญ่นะคะเมื่อก่อนก็รับเป็นฟรีแลนซ์ค่ะสามารถเป็น
ค่ะ
เอ็ม ซี ได้นะคะแล้วก็ทำตอนนี้ถ่ายเป็นพิธีกรประจำอยู่ที่เพจแบไตค่ะ
หนูนะคะก็คือก็คล้ายๆกับนาวเลยค่ะก็คือเป็นคนที่แบบสดใสอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบกินผักมากๆค่ะจะมีฉายาคือเจ้าผักน้อยนั่นเองค่ะก็
เจ้าผัก ใช่ค่ะแล้วสองเราสองคนเราก็ยังจะรับงานถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะรับงานถ่ายแบบเป็นฟรีแลนซ์ค่ะเพิ่งเรียนจบค่ะใช่ อันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะคะอย่างเรามีหน้าม้าใช่ไหมคะก็คือโรนั่นเองค่ะเอาไว้หน้าม้าเราจะได้ไม่เรียบแต่อย่างใดมันค่ะใช้ยังไงอ่าก็ทุกคนคงรู้แหละใช้ยังไงก็ม้วนขึ้นไปเอาผมขึ้นไปแล้วก็หยุดเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ค้างไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะแล้วก็จะมีหน้าม้าที่เด้งอ่า
ใช่ยังไง อ่าอ่าเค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 
ต่อไปแมสค่ะคือตอนนี้ทุกคนก็ต้องพกแมสด้วยนะ คะใช่แล้วก็มีโบค่ะเป็นกิฟต์
New normal ไง เป็นสาวสาวเบบี้จอกแนวแบบน่ารักหวานหวาน
โทรศั พท์ ใช่แล้วก็ power bank ค่ะอุ๊ยมีโรสองอันแหละ <laughs> อุ๊ยมีโรสองอันแหละแต่คือมีหน้ามาอันเดียวตอนนี้แล้วก็ลิปสติกค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีที่ปัดแก้มนี่อ่า
เป็นโลต่างขนาดกัน โอ้โหก็คือสามารถมาแต่งหน้าที่งานได้เลย
แล้วก็ <laughs> ก็คือใครขาดเหลืออะไรก็มาเปิดกระเป๋าหนูได้นะคะมีที่ดักกลิ่นปากเลยนะคะแล้วก็ตังค่ะแค่นี้ค่ะแป้งอ่า
หมดแล้ว
ใช่
อ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือของนาวอย่างที่บอกไปนาวคนสบายๆนะคะที่จริงปกติแล้วนาวจะไม่ได้แบกขนาดนี้ด้วยซ้ำนะคะ <laughs> นาวอ่ะปกติแล้ว main กระเป๋านาวจะมีแค่นี้ มันจะเป็นแบบเหมือนกระเป๋าที่สามารถห้อยโซ่ได้
อื
ก็คือออกไปอ่ะไปแค่นี้ได้เพราะว่าข้างในก็สามารถใส่การ์ดใส่อะไรได้
ม
แล้วก็มีช่องใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ ก็คือใบเดียวห้อย
อันนี้คือรีวิวกระเป๋าหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้คือเป็นแบบว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้หรือเปล่า
ห้อยห้อยค่ะ ห้อยค่าตัวได้เลยค่ะ
<laughs> ละเอียดมาก
ก็ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่านาวพกแบบว่ากระเป๋าผ้าก็เอา
อ่า
adapt มาเป็นกระเป๋าสตางค์แทนค่ะแล้วก็
ใช้ง่ายว่างั้นสะดวก
ใช่แล้วก็มีที่มัดผมเข้ากับสีชุดในวันนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะมียางมัดผมประมาณ ยี่สิบ กว่าอันค่ะ
เลือกใช้ได้ตามสีชุดวันไหนใส่ใส่สี่อะไรก็คือเลือกอันนั้น
ใช แน่นอนค่ะคนที่ออกมาข้างนอกบ่อยๆเราก็จะต้องมี power bank นะคะ อันนี้นาวติดสติกเกอร์เองเลยนะคะ
ขาดไม่ได้
ไปซื้อสติกเกอร์มาติดเอง เป็นคนแบบชอบแปะสติกเกอร์
ปกติแกไม่พกนะ ปกติแกปกติคนนี้ชอบยืมเพราะว่าแบงค์เพื่อนมาก
<laughs> ปกติใช้ของเพื่อน อ่า แล้วก็โทรศัพท์ค่ะ ซึ่งโทรศัพท์ของนาวนะคะ ก็จะเป็นเคสแบบเล่นเกม ที่จริงมาเล่นเกมได้จริงๆด้วยนะคะ แต่ตอนนี้แบตหมดแล้ว แล้วก็สายชาร์จค่ะ แน่นอนว่าต้องมีแมสแน่นอนค่ะ เพราะว่า new normal ตอนนี้เราจะต้องป้องกันตัวเองต่างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกุญแจรถนั่นเองค่ะ หมดแล้วค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามนะคะ เพลงแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ของ member แล้วก็ค่ายนะคะ CMCafe ได้ที่เพจ Official นะคะ Facebook CMCafe ค่ะ แล้วก็เพลงต่างๆ สามารถฟังที่ YouTube CMCafe Official ค่ะ
ค่ะ ส่วนช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ ก็คือถ้าเป็น Instagram นะคะ จะเป็นชื่อพวกเราตามด้วย CMCafe ค่ะ
Dot
อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ และเร็วๆนี้นะคะ พวกเราจะมีเพลงเดบิวต์ใหม่ค่ะ อย่าลืมติดตามเราชมกันนะ
ไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ